มึงมีผัวแล้วเหรอ โอ้ตุยแล้วอย่ากินละเมียน้ำมีหลายย้อยโอ้ เออ เออพี่ครับ <laughs> เอออย่าว่าอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะครับผมขอคืนคือ
อ๋อคืนไม่ได้แล้วครับ เมื่อสักครู่เนี่ยทางเรารูดไปสี่หมื่นบาทแล้วครับ ตอนนี้ยังขาดอีกหนึ่งหมื่นบาท รับเป็นเงินสดก็ได้นะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับไอคนที่ทั้งหล่อแล้วก็สปอร์ตที่สุดในย่านนี้เนี่ยจะไปไหนล่ะครับทำไมไม่จ่ายครับ เงินหมดแล้วล่ะครับ
<laughs> หมดเนื้อหมดตัวหมดบันดาลหมดทุกอย่างแล้วครับหมดกระเป๋าหมดทุกอย่างแล้วครับตอนนี้ครับครับพี่
อ๋อ งั้นก็รบกวนไปหลังร้านหน่อยนะครับ มีจานอีกเยอะเลย ไป ดังแล้วยังมาอวดเท่
เท่าไหร่นะครับ
มือนึง
หมื่นหนึ่งล้างจานได้อยู่ครับ
ให้ล้างสองเดือนน่ะ
ฮะ